ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขบวนรถด่วนพิเศษ ดีเซลรางปรับอากาศที่สองหนึ่งต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานีนะครับ ผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์นะฮะวันนี้ทำขบวนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับขบวนที่สองหนึ่ง นะฮะสำหรับท่านใดที่เดินทางด้วยกันในวันนี้นะฮะก็ไปด้วยกันนะครับจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์วันนี้ผมรับหน้าที่ถึงสถานีนครราชสีมา คันแรกนะฮะสองห้าสามศูนย์รถ ดีเซลรางแดวูนะครับรุ่นอ้วนนะฮะ นะดีเซลรางแดวูมีสองรุ่นนะฮะมีรุ่นอ้วนกับรุ่นผอมนะครับ จากประเทศเกาหลีนะ สำหรับรถดีเซลรางคันนี้นะฮะมาจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็เป็น รถ ดีเซลราง รุ่นเดียวยี่ห้อเดียวในประเทศไทยที่ เราสั่งซื้อจากเกาหลีใต้นะฮะใช้ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ข้างในเนี่ยก็เป็น ห้องโดยสารแบบเบาะปรับเอนได้นะครับเหมือนบนรถทัวร์แล้วฮะ วันนี้พ่วงมาด้วยกันสามคันนะครับ เดินทางจากสถานีกรุงเทพไปอุบลราชธานีนะฮะบรรยากาศนะครับวันนี้ที่สถานีกลางนะครับ ยามเช้านะฮะเช้ามืดเลยเช้าตรู่เลยนะฮะ นี่นะฮะก็มีขบวนรถวิ่งเข้าออกนะครับ ขบวนรถไฟทางไกลแล้วก็ขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดง ให้บริการพี่น้องประชาชน ในโซนชานเมืองนะครับ โอเคนะครับวันนี้อากาศดีๆนะฮะขอให้เดินทางโดยปลอดภัยทุกท่านสำหรับทุกท่านที่เดินทางโดยรถไฟกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับสวัสดีครับ
โปรดทราบ ขณะนี้รถด่วนดีเซล